พวกอันมาแต่ฝั่งพุ้น ได้คติ ได้ข้อคิด ได้อิหยังที่ว่าเป็นแนวทางของเจ้าของบ่ล่ะ เข้าใจอยู่บ่นี่ โดยว่านั่นแหละ อิหยังก็ได้ <laughs> เข้าใจไว้ก่อน ถ้าว่าบ่เข้าใจสิถูกด่า <laughs> ให้มันได้เห็นความจริงของตัวเองที่เฮามานี่ เฮามีข้อคิดแนวทางในการปล่อยวาง เห็นความจริงของตัวเองได้ขั้นใด คือเฮามานี่ คือเฮามาหาทาง เพื่อสินำคติธรรมข้อคิดต่างๆ กลับไปเพื่อสิพัฒนาตัวเอง เพื่อให้เกิดความเห็นทุกข์ แล้วก็เห็นสาเหตุทุกข์ที่เจ้าของกำลังยึดอยู่นะ ให้มันได้แบบอย่างหรือวิถีแนวทางที่มันเป็นของตัวเองในการละกิเลสตัวเองนั่นแหละ <coughs> บ่แม่นว่ามาซื่อๆ มาต้อง คืออย่างว่าน่ะ เอาแบบนี้ อันใดแนวมันบ่ดี เอาถิ่มไว้นี่ เข้าใจบ่ <laughs> คือเอากิเลสมาถิ่มเนาะ เอากิเลส เอาความยึดมั่นถือมั่น เอาความทุกข์ต่างๆ ที่มันเคยมีมาก่อน ถ้ามันมาเห็นแล้ว ถิ่มเลย ถิ่มไว้นี่แหละ คือเขาว่าอิหยังบ่ดีเอามาวัดเบิดนั่นแหละ <laughs> เนาะ มันหมายถึงคน หมายถึงว่าคนบ่ดีเอามันไปบวชเนาะ <laughs> แมวก็เอาไปปล่อยวัด หมาก็ไปปล่อยวัดจั่งซี้นะ แต่ว่าเฮาเอากิเลสมาปล่อยวัดก็ดีเด้เนาะ ถ้าบ่มาเอาวัดเป็นขยะ สิเอาหยังเป็นซั่น เพราะว่าอยู่บ้านมันขยะกับขยะมันหลายเนาะ <laughs> มันบ่มีหม่องถิ่มนะ ฉะนั้นคือเฮามาเอาแนวทาง รู้แล้ว ปล่อยได้ ปล่อยเลยโลด ปล่อยถิ่มไว้วัดนี่ บ่มีผู้ใดเอาดอกว่า <coughs> หลายๆ คนจะอาจบ่ทันได้เข้าใจคำว่าสมาธินะ อธิบายเพิ่มเติม คำว่าสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น ตั้งมั่นในความสงบ อันเป็นอารมณ์อุเบกขานั่นเอง ถ้าอันใดที่มันผ่านเข้ามาแล้ว เฮาเกิดความคิด คิดหยัง คิดรู้สึกพอใจและไม่พอใจ อันนั้นบ่ทันได้สงบ บ่ทันได้ถึงความสงบ มันยังเป็นอย่างที่เฮ็ดให้เฮากังวลและเร่าร้อนอยู่ บัดนี้คำว่าสมาธิบ่แม่นว่าเป็นเพียงแต่การนั่งหลับตา เป็นเพียงแต่การเดินจงกรม เป็นเพียงแต่การนอนสมาธิ ยืนเดินนั่งนอนนั่นแหละ บ่แม่นแค่นั้น ความหมายอันสูงสุดหม่องยอดของคำว่าสมาธิเลยคือ เข้าสู่อารมณ์อันเป็นอุเบกขา หรือความว่างเปล่านั่นเอง สมาธิเกิดขึ้นได้ตลอด ถ้าเฮาเข้าใจแล้ว บ่แม่นว่าเกิดขึ้นได้เพราะว่าการนั่ง เกิดขึ้นได้เพราะตาเห็น บ่คิด บ่คิดในความอยากให้มันเป็นไปได้ดั่งใจที่ตัวเองอยากให้เป็น เฮาไปตั้งค่ามันไว้ ในสิ่งที่เฮาเห็นแล้วว่า เอานี่ เอาแค่เห็นภายนอกนี่ล่ะ มันน่าสิเป็นจั่งซั้นเนาะ มันน่าสิเฮ็ดจั่งซี้เนาะ จั่งสิถูก นั่น เห็นบ่ ได้ตั้งค่าให้มัน เลยบ่เข้าใจคำว่าสมาธินี่แปลว่าตั้งมั่นในความสงบ มันบ่สงบเด้ตอนนั้น เฮาคิดวุ่นวายอยากให้มันได้ดังใจเนาะ เข้าใจเนาะ พวกฟากนั่น พี่น้องเฮาฟากนั่นนะ พยักหน้านำหยัง มีผู้เดียวบ่เข้าใจนี่ <laughs> นั่นแหละ ให้เข้าใจตัวนี้ หูได้ยินเรื่องราวต่างๆ เขาเว้ากันเรื่องนั้นเรื่องนี้นี่ ถ้าเฮาออกไปคิดกับเขาว่า อันนั้นผิด อันนี้ถูกนะ ตัวที่เฮ็ดให้เฮาทุกข์หรือว่าทุกข์คือความรู้สึกนะ ว่าควรจะเป็นจั่งซั้นสูจั่งสิถูก เฮ็ดจั่งซี้สูจั่งสิถูก เนี่ย ความรู้สึกตัวนี้นี่เป็นทุกข์กับเฮาเองนะ ไม่สงบคือเก่า เข้าใจเนาะ ตา หู จมูก แม้กระทั่งกลิ่นที่เฮาได้ดมกลิ่นเนี่ย อันนี้เหม็น เฮ้ย เนี่ย เกิดความรู้สึกไม่พอใจ ไม่สงบ เข้าใจบ่ ผู้ทางหลังพุ้น โดยนะเว้ย <laughs> ตา หู จมูก ลิ้น แม้กระทั่งการที่เฮากินอาหาร เผ็ด เค็ม จาง บ่พอใจในความรู้สึก ความรู้สึกนี่บอกก่อนเด้ จั่งอัตตวาทุปทานออกมาทางปาก ในความว่าเป็นตัวตนของเจ้า กูมักรสชาติแบบนี้ สูเอาน้ำปลามาแน่ เอาผงชูรสมาแน่ คือว่า นั่น ไม่พอใจ โตพี้ โตมันบ่สงบ อยากว่า โตความรู้สึกของเฮาเอง นั่นแหละคำว่าสมาธินี่ จึงบ่ได้แปลว่าต้องนั่ง เดิน และต้องมาทำที่วัด และต้องมาทำที่หน้าพระ และต้องมาสมาทานศีลสะก่อน สมาทานคำกรรมฐานสะก่อน สมาทานใดๆ ทั้งปวง สมาธิจิตตั้งมั่นในความสงบ คือหม่องมันสุดก็คือว่าในความว่างเปล่านะ ถ้าตราบใดที่เฮานำสิ่งต่างๆ เข้ามาคิด เพื่อให้เกิดเนี่ย อย่าลืมว่าเพื่อให้เกิดเป็นไปดังที่ตัวเองพอใจเด้ ไม่สงบ เข้าใจเนาะบาดนี้ คันเฮาสินั่งรถไปอยู่จั่งซี้ปุ๊บ ตาก็เห็น ก็มันก็สักแต่ว่าเห็นไป หูได้ยิน ลมถ่อหูวือๆ อยู่ก็หูยินเนาะ ตา หู จมูก ลิ้น กายนี่ ยิน รู้จัก แต่ว่าไม่คิดในความพอใจและไม่พอใจ นี่แหละคำว่าสมาธิเป็นจุดหมายสูงสุดแล้ว ในความว่าง ถ้าใดให้เฮาบ่คิดไป บ่ไปมี บ่เกิดความรู้สึก ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจนั่นน่ะ นั่นแหละคือเป็นปัจจัยให้เกิดภพ นั่นแหละความเกิด เกิดนำความรู้สึกเด้อ ความรู้สึกว่าบ่พอใจหลายนี่ เกิดแล้ว นั่นแหละ เกิดแบบนั้น ให้เข้าใจบัดนี้ นี่คือสูงสุดของคำว่าสมาธิ บ่เกี่ยวกับท่ายืนเดินนั่งนอน บ่เกี่ยวกับการสมาทานหรือบ่สมาทาน แต่เปรียบดุจดังว่า เวลากิเลสเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา กิเลสก็คืออารมณ์เฮาเองนั่นแหละ เวลาเฮาเห็น เฮาอยากได้อันนี้นี่ แต่ว่าเฮาบ่ได้ เฮาบ่พอใจ สูนขึ้นอย่างใหญ่ มันไปสมาทานกับไผวะ มันไปตั้งท่าตั้งทางกับไผ มันคือสูนขึ้นโลด อันนี้แหละคือว่าสมาธิก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาคือกัน คือคำว่าสงบนั่นเอง ให้มันทัน รู้ให้มันทัน แต่กิเลส แต่อารมณ์ความรู้สึกที่พอใจแล้วบ่พอใจ ก็บ่เห็นว่ามันสิไปสมาทานกับไผ มันบ่ได้ไปแต่งชุดขาวซะก่อน คือมาทางสมาธิเด้ คนเข้าใจนี่ มันยึดในอิหยังที่เคยสืบต่อกันมา มันยึดในลักษณะนี้ ถ้าเฮ็ดแบบนี้แล้วบ่ถืก วะ ไปวัดเจ้าต้องใส่ชุดขาว วะ เนาะ <laughs> เจ้าต้องมีดอกไม้ธูปเทียน เขาว่าเด้ มีผ้าเบี่ยง บ่แม่นแบบนั้น <laughs> นั่งอยู่ในส้วมก็สมาธิได้ เข้าใจเหรอ บัดนี้ นั่นแหละ นั่งในส้วมก็สมาธิได้ บ่จำเป็นตัวนั้นดอก เฮ็ดอยู่ไสก็ได้ทั้งนั้น กิเลสตัวไหนเกิดที่ไหน เกิดที่ไหน เกิดในเหตุการณ์ใด ดับที่นั่น บ่ต้องมาดับที่วัด แต่ว่ามาฟังเอาแนวทางที่ของวัด ผู้เพิ่นส่งคำสอนพุทธเจ้ามา มาได้แนวทางมาแล้ว เข้าใจดีแล้วนี่ ระงับที่ตน บ่ได้ระงับที่บุคคลอื่น นี่คือคำว่าสมาธิอันสูงสุด สูงสุดตรงที่ว่าอุเบกขานั่นเอง ถ้าอันใดมันคิดออกไปแล้วมีความรู้สึกไม่อุเบกขา แต่ว่าความคิดนี่เกิดขึ้นได้เสมอ เข้าใจบ่ แต่อย่าไปมีอารมณ์กับสิ่งที่คิดขึ้นมา หรือมันผุดขึ้นมา ถ้ามีอารมณ์ความรู้สึกไม่พอใจแล้วไม่พอใจ ภพเกิดขึ้นแล้ว นั่นแหละคนมันเกิดแบบนั้น อารมณ์สิเป็นตัวแยก อารมณ์โกรธไปนรก ง่ายๆ อารมณ์โลภไปเป็นเปรต คือพวกเจ้าเป็นเปรตนั่นแหละ ยังไปหาไต่ตั๊กแตนอยู่พู้น พระแสดงธรรมอยู่ก็ดีเนาะ <laughs> ยังไปหาไต่ตั๊กแตน หาไต่เห็ดอยู่พู้น โอ้ย กำลังได้หลายเขาว่า <laughs> แจ้งละ ลักษณะนั้น อารมณ์โกรธนี่ แบ่งเลยว่าอารมณ์โกรธนรก นิรยคติภพเลย นรก อารมณ์โลภ <coughs> เปรต อารมณ์หลง บ่รู้โตได้คำว่าหลงนี่ กำลังภูมิใจปลื้มใจเหลือเกินที่ได้นาท่งนี้ สิได้สมบัติเหล่านี้มา อู้ นั่นล่ะหลง สัตว์เดรัจฉานเป็นเบื้องต้น สัตว์เดรัจฉาน ถ้าอารมณ์ปลื้มใจดีใจที่ได้มาทำบุญ ที่ได้มาไหว้พระ ได้มาสวดมนต์นี่ ไปสวรรค์ เข้าใจนะ ถ้าเราเอาสิ่งที่เป็นฌาน ไม่มีความกังวล ไม่มีความเร่าร้อน มีความรู้สึกว่าปลื้มใจเหลือเกิน ดีใจเหลือเกินที่ได้เห็นพระองค์นั้นที่เฮาเคารพนับถือ บ่มีความกังวลใด เป็นพรหมนะ แต่ว่าสิ่งใดที่รู้อยู่ เห็นอยู่ ใต้ตา หู จมูก ลิ้น แต่ว่าไม่มีความรู้สึก ไม่มีอารมณ์ คำว่าปล่อยวางนี่ บ่แม่นว่าปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่มีเด้ ทุกอย่างมีหมด แต่ไม่มีในเรา นี่คำว่าปล่อยวาง ตายทั้งๆ ที่รู้ ตายทั้งๆ ที่เห็น ทั้งๆ ที่ได้ยิน ทั้งๆ ที่ได้ดมกลิ่น แต่บ่มีการคิดเข้ามา บ่มีการคิดเข้ามาให้มันเป็นไปได้ดังใจ เราไม่ให้ค่า เราไม่ตั้งค่า เราไม่ไปหวัง เนี่ย มันจะรู้อยู่ มันสิรู้อยู่เฉยๆ จั่งซั้นแหละ ในคำว่ารู้อยู่เฉยๆ นั่น ไม่มีอารมณ์เด้ แต่ว่ามันรู้ทุกอย่าง ในสิ่งที่มันมีอยู่นั่นแหละ นี่คำว่าปล่อยวาง ปล่อยวาง คือการปล่อยออกจากความรู้สึกที่อยากให้เป็น เข้าใจเนาะ ง่ายๆ เด้ บ่ได้ยากเด้ ธรรมะพระพุทธเจ้า คนไปเว้ามันยากซื่อๆ ปล่อยวางจากความรู้สึกที่อยากให้เป็น ไม่มีความหวัง ไม่ให้ค่า ไม่ตั้งค่า ว่าผู้นั้นต้องเป็นจั่งซั้น หรือว่าการกระทำแบบนี้ของคนกลุ่มนี้ต้องเฮ็ดแบบนั้น เนี่ย ถ้ามันบ่เฮ็ดเด้ ก็คือก็ให้ค่า เลยเป็นอัตตวาทุปาทานที่เจ้าของแสดงความเป็นตัวตนออกมาโดยไม่รู้สึกตัวเอง เพราะว่าไปให้ค่า ไปตั้งหวังในสีลัพพตุปาทาน ไปตั้งหวังว่าต้องเฮ็ดแบบที่ได้ยินได้ฟังได้เห็นได้เป็นมา เนี่ย อันนี้เฮาบ่ให้ค่า เพียงเฮารู้อยู่ซื่อๆ ของมันเองนั่นแหละ มันก็นิ่งๆ บัดนี้เฮ็ดจั่งใดมันสิสามารถสงบระงับได้ เพิ่นจึงมีวิธีฝึกนั่นเอง วิธีฝึกต่างๆ ในกรรมฐาน 40 อย่าง หรือจับลมหายใจที่เขาอานาปานสติต่างๆ เป็นเพียงว่าเป็นจุดยั้งแห่งการมีสติซื่อๆ เป็นจุดยั้ง เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติ จึงเอาอานาปานสติ ลมหายใจเข้าออกนี่ มาเป็นจุดเริ่มต้น บ่ซั้นบ่ฮู้จักว่าสิเริ่มต้นปฏิบัติแบบใดน้อ ปฏิบัติธรรม จึงเอาอานาปานสติมาเป็นจุด แต่ว่าที่สูงสุดคือความปล่อยวาง สงบในอารมณ์อันเป็นอุเบกขา นี่ต่างหาก บ่ต้องไปแล่นหาพระอรหันต์ที่ไหน หันเข้ามาดูใจของตัวเอง หันเข้ามาดูความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของเอง ความรู้สึกมีหรือไม่ ในความพอใจและไม่พอใจ อันเกิดจากความคิด จึงบอกว่าหันเข้ามาเบิ่งความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง ถ้าไม่มีความรู้สึกอันใดในสิ่งที่มีอยู่ ที่รู้อยู่ ที่เห็นอยู่นะ ที่กระทำและสัมผัสอยู่นะ จบ เข้าใจว่า ความรู้สึกเขามีสองอย่าง รู้สึกโกรธกับรู้สึกไม่โกรธ พอใจและไม่พอใจก็อันเก่านั่นแหละ เนี่ย ว่าง่ายๆ กิเลสมันเกิดขึ้นอยู่หม่องใดก็ดับมันอยู่หม่องหั้น หม่องนี้เด้ล่ะ <laughs> บ่ว่าจะเลือกว่าสถานการณ์อยู่ที่นั่น ที่นั่น ที่นั่น กำลังสิคิดบ่พอใจกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ในขณะที่นั่งรถอยู่ ดับมันในรถนั่นแหละ นั่นล่ะ หรือกำลังเดินไปตลาด ย่างไปตามตลาดจั่งซี้ เกิดความบ่พอใจกับบุคคลผู้นั้น หยุด หยุด มึงสิคิดไปหยัง มึงสิคิดไปเกิดไปตายหม่องใดอีก บอกมันนะ บอกมันนี่แหละ มันเจ้าของ มันก็หยุดเองเนี่ย แค่บอก แค่รู้นะ มันก็หยุดเองของมันนั่นแหละ อย่างว่านะ บัดนี้คำว่า การทำสมาธิเพื่อให้เกิดความสงบอย่างหนึ่ง โดยปราศจากการคิด ในขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ หรืออัปปนาสมาธิ จุดสูงสุดแล้วคือว่าเข้าสู่เป็นผู้มีสติรู้อยู่ คำว่าสติรู้อยู่นี่ ในความว่างอันสูงสุด หรืออารมณ์อันเป็นอุเบกขา เข้าใจเนาะ ว่าอารมณ์อันเป็นอุเบกขานี่ มันสิบ่คิดหยังเลย และมันจะไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำไป เข้าใจในจุดนี้เด้ บ่รู้สึกตัวเด้ ลมหายใจก็บ่มี ร่างกายก็บ่มี อิหยังก็บ่มี มันสิว่างๆของมันอยู่จั่งซั้น เพื่อหยัง หลายๆคนบ่เข้าใจ สิว่า การทำสมาธิเข้าจุดสูงสุดนั้นได้อิหยัง เฮาบ่ได้ไปตั้งค่าว่าได้อิหยัง แต่ว่ามันสิมีสิ่งหนึ่งที่เฮามองข้ามมันไป คือการปรับธาตุ ธาตุในร่างกายเฮานี่เอง การปรับธาตุ ปกติแล้วเฮาทำการทำงาน เลือดลมก็ย่อมสูบฉีด แม้กระธาตุรู้ คือธาตุรู้ทางตา ตาวิญญาณ หูวิญญาณ จมูกวิญญาณ ลิ้นวิญญาณ คำว่าวิญญาณนี่มันรับรู้ความรู้สึกเนาะ แล้วก็ธาตุของการไหลเวียนทางเลือด ทางเลือด ทางลม ทางเส้นเอ็น ทางหยังก็ตามมันเถอะ ถ้าเฮาถึงความสงบตัวนั้นแล้ว ถึงความสงบตัวนั้น เฮาบ่รู้สึกโตดอก อันนี้พูดถึงว่าประโยชน์คือการปรับธาตุให้ธาตุเป็นปกติ แม้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วย แม้นหนักมากก็ลดลงมา แม้นปานกลางหายเลย นั่นแหละ จั่งว่ามันเป็นหยังพระอรหันต์ที่ว่า แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเป็นหยังเข้าสู่สมาธิ เป็นหยังจึงเข้าสู่สมาบัติอหยังต่างๆ ที่เฮาได้ยินได้ฟังมา เพราะว่าเพิ่นปรับธาตุ ให้ธาตุหรือให้ร่างกายนั้นพักผ่อนอย่างเต็มที่ ถ้าเฮาสิเปรียบอย่างหนึ่ง คือเฮานอนหลับ เฮาทำงานมาเมื่อยๆนี่เนาะ เฮานอนหลับแบบเต็มที่อิ่มของเฮาเลย ตื่นขึ้นมาสดชื่นเด้ แม่นบ่ล่ะ สดชื่นมากๆ สิเป็นจั่งซั้น แบบอิ่มแบบพร้อมที่สิทำงานต่อ <laughs> แต่ว่าในการคนที่เข้าสู่อัปปนาสมาธิได้นี่ ธาตุนี่ปรับเป็นธาตุที่ปกติและรู้สึกว่าบริสุทธิ์ บริสุทธิ์โดยธาตุ บริสุทธิ์โดยเลือด บริสุทธิ์โดยลม บริสุทธิ์โดยไฟ ธาตุสี่ ดินน้ำไฟลมในร่างกายของเฮา อันนี้บริสุทธิ์โดยนี่ ตาที่เคยรับรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ มันได้พักผ่อนเต็มที่ หูที่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องนั้นนี่ มันก็ปรับธาตุ คือมันการพักผ่อนแห่งการได้ยิน พักผ่อนแห่งตา แห่งหู แห่งจมูก แห่งลิ้น แห่งกาย ในความเวียนไหล ในขณะนั้นที่เข้าไปสู่ มันสิ เฮาบ่คันเข้าใจดอกว่า มันบ่หายใจพุ้นล่ะ แต่มันบ่คือว่าตายเนาะ <laughs> นั่นแหละคือว่าความปรับธาตุตัวนี้ บุคคลผู้เข้าไปสู่สมาบัติอันนั้น หรือฌานอันนั้นแล้ว สิรู้สึกว่าเบิกบานและผ่องใสมากๆ เบิกบาน เบิกบานทางใจ เป็นผู้ที่มีความตื่นรู้แล้วก็มันเบิกบานน่ะ <laughs> มันอิ่ม มันเอิบ มันปีติ หรือมันสิส่องประกายใน เป็นผู้มีแสงสว่างในโตสุดด้วยซ้ำไป มันสิผ่องใส แม้กายนี้ก็ผ่องใส จักว่าล่ะ จิตมันผ่องใส กายมันก็ผ่องใส กายผ่องใสรู้สึกว่างามแปลกตาเว้ยนะ เวลาพระพุทธองค์แสดงธรรม บางทีเพิ่นเจ็บหลัง เพิ่นก็บอก อานนท์ เธอจงแสดงธรรมตัวนี้ต่อ ตถาคตเนี่ยจะเอน เพิ่นไปเข้าสมาธินั่นเอง เพิ่นเข้าสู่อัปปนาสมาธิ เพิ่นระงับคือการปรับธาตุให้สมดุลแห่งธาตุ ให้เกิดความบริสุทธิ์ในธาตุ เกิดความบริสุทธิ์ในธาตุตัวนี้แล้ว เพิ่นเข้าบ่โดนดอกสำหรับเพิ่นนั่น บ่คือเฮา เฮาฝืนเอาดันเอาอยู่ซั่น ออกมาปุ๊บนั่น มันก็เกิดกายผ่องใส ร่างกายที่พิการ หมายถึงเจ็บปวดนั่นแหละ เอิ้นว่าพิการ ร่างกายที่มันเจ็บปวด มันหาย ก็เป็น เพิ่นก็แสดงธรรมต่อได้นะ เพราะโรคประจำกายของเพิ่นก็มีอยู่แล้ว โรคประจำ ปวดหัวเป็นประจำ ปวดหลังเป็นประจำ มีสองโรคเท่านั้นแหละ ปวด เวลาเพิ่นปวดหัวหนักๆ จั่งซี้ก็เข้า เรียกว่าเข้าฌานมั่ง เข้าสมาธิมั่ง แล้วแต่ไผสิใช้ศัพท์มันดอก ที่จริงแล้วคือ เอาความสงบอันสูงสุดที่ไม่รู้แม้กระทั่งเรื่องกาย ไม่รู้แม้กระทั่งเรื่องลมหายใจ บ่มีร่างกาย บ่มีลมหายใจเลยพุ้นล่ะ ออกมาแล้วจึงรู้ได้ จึงคุยได้ จึงเว้าได้ เว้าให้พวกเจ้าฟังอยู่เดี๋ยวนี้แหละ เวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยหนักๆ เฮาก็เข้าอันนี้แหละ มันเจ็บ มันจักว่าระงับ ระงับดับเวทนาทางกาย มันบ่ฮู้เมื่อหยังเลยเด้ เนี่ย <coughs> แล้วเพิ่นจั่งว่า บางทีเพิ่นก็ว่า สมถะกับวิปัสสนาก็ต้องเป็นของคู่กันเนาะ สมถะนี่คือความสงบอันสูงสุดในฌานสี่นะ วิปัสสนาในความสงบอันสูงสุดคือความปล่อยวางนะ ปล่อยวางจากสิ่งที่ตา หู จมูก ลิ้น กาย ไปสัมผัสสัมพันธ์รู้เห็นสิ่งต่างๆ ปล่อยวางจากสิ่งที่มีอยู่ ว่าบ่แม่นว่าสิ่งเหล่านั้นบ่มีเด้ มี แต่ว่ามันไม่มีในเรา เพราะซั่นสิว่าเราไม่มีในกาย กายไม่มีในเรา เราไม่มีในเวทนา เวทนาไม่มี แต่มันรู้อยู่ เข้าใจบ่ มันรู้อยู่ ใส่มันไปนะ ใส่มันไปแค่นั้นแหละ แต่บ่ไปยึด บ่ไปตั้ง บ่ไปหวัง ไปให้ค่าของมันใดๆทั้งสิ้น การให้ค่าคืออุปาทานทั้งเบิดนั่นเอง การไปตั้งค่าให้ความหวัง เพิ่นเรียกว่าอุปาทาน ภาษานั้น ภาษาบาลีว่าอุปาทาน <coughs> คนเฮา คำว่ากามุปาทานหรือราคะคืออันเดียวกัน คือความพอใจตัวเดียวนั่นแหละ เรียกว่ามีความพอใจอยู่ตัวเดียว เพราะว่าเฮาพอใจแล้วแหละ บุคคลผู้อื่นเฮ็ดบ่ถูกตามที่เราตั้งเอาไว้ ตั้งค่าเอาไว้ว่าต้องทำอย่างนี้นะ จึงจะเป็นความสุข จึงจะเป็นความถูกต้องของเราเด้ บัดเขาเฮ็ดผิดใจก็เลยไปสูนให้เขาซ้ำนะ เพราะว่าเฮาไปให้ค่ามัน จึงมีการแสดงวาจา โดยการแสดงโดยอัตตวาทุปาทาน อัตตะแสดงตัวตนออกมาโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวในความลึก ในความลึกที่ตัวเองกำลังจะเป็นอยู่ กำลังเป็นอยู่ในตอนนั้นนะ จึงเรียกว่าอัตตวาทุปาทาน แสดงความเป็นตนออกมาด้วยวาจา ที่ตัวเองเคยยึดมั่นถือว่าเอาไว้ในสีลัพพตุปาทาน สิ่งที่ตัวเองยึดเอาไว้ใน ได้ยินได้ฟังมาอย่างนี้ ได้กระทำมาอย่างนี้ ได้เห็นมาอย่างนี้ ได้สัมผัส ได้ดมกลิ่น ได้ลิ้มรสมาอย่างนี้ ต้องทำอย่างนี้จึงจะถูก นั่นแสดงความเป็นตัวตนออกมา นั่นแหละเรียกว่าสีลัพพตุปาทาน ตามที่ตัวเองพอใจ จึงเรียกว่ากามุปาทาน ตัวเองพอใจแบบนี้ดี นี่มันบ่เท่าทันตัวนี้ คือมันบ่รู้ทันตัวนี้ มันถิ่มตัวนี้บ่ทันได้ เลยไปตั้งหวังและให้ค่าเอาไว้ นั่นแหละ อัตตวาทุปาทาน สีลัพพตุปาทาน และทิฏฐุปาทาน แสดงความคิดเห็นที่ตัวเองตั้งเอาไว้แล้ว ที่จริงมันเป็นก้อนเดียวกัน เป็นอัตตาตัวตนเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเฮาอธิบายให้เข้าใจในความกลไกความสลับซับซ้อนที่เฮาบ่เข้าใจในตัวเฮาเอง แต่ที่จริงแล้วทุกคนมันพ่ายแพ้แก่ความปรารถนาทั้งเบิด คือกามุปาทานก็แม่น ราคะก็แม่น จึงแสดงความเป็นตัวตนออกมาด้วยอัตตวาทุปาทาน สีลัพพตุปาทาน สิ่งที่ตัวเองเคยยึดเอาไว้ว่าต้องทำอย่างนี้ ต้องเห็นอย่างนี้ ต้องเป็นอย่างนี้นั่นเอง ทิฏฐุปาทานตามความเห็นของตน กามุปาทาน ตามที่ตัวเองพอใจ ยึดมั่นถือมั่นเอาไว้นี่เอง ฉะนั้นอิหยังก็ซ่าง ในบุคคลทั้งหลายที่เฮาเห็นกัน เฮาสิแสดง เวลาเฮาด่าคนหรือเว้าให้คนโดยอารมณ์เนาะ เพราะว่ามันบ่ถืกสิ่งที่เฮายึดไว้เด้ เพราะว่ามันบ่ทันอิหยัง ถ้ามันทันแล้ว เขาก็เป็นของเขาจั่งซั้น ก็สิไปถือเขามาให้มันเป็นจั่งที่เจ้าของยึดไว้เฮ็ดหยัง นี่คือการปล่อยวางคน สัตว์ก็คือกัน ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ก็มันก็เป็นของมันจั่งซั้นนี่เอง คือทุกคนเกิดมาต้องตายเนาะ ก็มันก็เป็นของมันจั่งซั้น มันสิไปฝืนบ่ให้ไผตายได้บ่ บุคคลที่รักตายนี่ พ่อแม่ลูกหลานก็แล้วแต่ ไห้นำแล้วก็โวดโอดโอย โวยวายฟูมฟายด้วยความเห็นของตน โวยวายฟูมฟายด้วยอัตตวาทุปาทาน คือสิ่งที่เจ้าของเคยยึดไว้แล้วเว้าออกมาในความเป็นตัวตน ในสิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังได้เห็นตามความพอใจ ตามความยินดีของเจ้าของเองนี่ นี่แหละภพชาติมันเกิดแบบนี้ เพราะว่ามันอยากให้เป็น ถ้ามันบ่เป็นไปดังใจเด้ สูนตั๊ว ถ้าสูนก็ไปนิรคติภพมันแหละ นรกนั่นเองล่ะ สูนโมโห นั่นแหละ ถ้าโกรธ ถ้าโลภเด้ เกิดความนั่นนี่เข้าไปก็นั่นแหละ เปรต จั่งซั้น นี่มันหมุนวนอยู่ในตัวนี้หนึ่งดอก มันบ่ได้มีหยังมากมายดอก ในการปฏิบัติ การทำสมาธิก็ให้เข้าใจซะว่า สูงสุดของคำว่าสมาธิแห่งปัญญา คือความปล่อยวางจากสิ่งที่มีอยู่ นี่คำว่าสมาธิอันสูงสุด ในทางโดยปัญญาสมาธิเป็นสัมมาสมาธิในทั้งหมดแหละ ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิจนว่าถึงสัมมาสติและสัมมาสมาธิ นี่คือความปล่อยวางอันสูงสุดนะ ส่วนสมาธิในอัปปนาสมาธิสูงสุดแค่ระงับดับเวทนา ดับเวทนา ดับความรู้สึกนั่นเอง ดับความรู้สึกที่มันมีอยู่ มันเป็นอยู่ในขณะนี้แหละ ดับความรู้สึกที่ว่าบ่มีในกายเลยล่ะ ความรู้สึกเจ็บปวดร้อนหนาวหยังก็ซ่างบ่มี เพราะว่ามันเข้าไปดับ มันเข้าไประงับ มันเข้าไปสงบ มันเข้าไปสูงสุดแห่งอัปปนาสมาธิแล้ว มันสิเป็นแค่ผู้มีสติรู้อยู่ในความว่างเปล่าแค่นั้นเอง ตัวนี้มันถอนออกมาแล้ว มันจั่งเอามาเว้าได้เด้นี่ ตัวนี้คือมันดับเบิดโลก <laughs> มันบ่ฮู้เมื่อหยังอีกแล้ว มันบ่เห็นหยัง มันบ่รู้หยัง มันสิบ่รู้หยัง มันเป็นอุเบกขา มันเป็นความบริสุทธิ์ทางจิต ชื่อว่าเจโตวิมุตติก็ใช่อย่างหนึ่ง นั่นแหละ ปัญญาวิมุตติก็ประกอบกัน ปัญญาวิมุตติคือสมาธิอันสูงสุดของทางคำว่าสมาธิ ความปล่อยวางนั่นเอง คำว่าปัญญาวิมุตติ บ่ต้องไปสับสน มันหลายศัพท์ เข้าใจเนาะ ปล่อยวางนั่นแหละปัญญาแล้ว ปล่อยวางทางจิตคือการไม่คิด คือเข้าไปสงบระงับในอัปปนาสมาธินี่ มันบ่ฮู้เมื่อหยังเลย เว้าง่ายๆ บ่ต่างกันดอกกับนอนหลับเนาะ บ่ต่างกัน แต่ว่ามันหังเป็นผู้มีสติรู้อยู่แค่นั้นเอง เปรียบเทียบเพื่อให้เกิดนัยยะด้วยความเข้าใจง่ายซื่อๆ นอนหลับแบบบ่ฝัน อุ้ย มันอิ่มแท้เนาะ อันนี้ก็คือกัน แต่ว่ามันเป็นอันบ่ฝัน เฮาออกมาเด้ เฮาจั่งว่าบ่ฝันเลยอิ่มเด้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นทางของสมาธิ มันสิเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความว่างเปล่า อันเวิ้งว้าง <laughs> จักสิเทียบว่าแนวใด เข้าไปเห็นเอาเองเนาะ จึงจะรู้ได้นั่นแหละ ทุกคนจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง มันเป็นปัจจตัง อย่างว่า เอาพอ